อยากรู้ว่าถ้าทำบล็อกเชนเนี่ยค่าใช้จ่ายจะเยอะไหมครับ จะถึง หมื่นสองพัน ล้านแบบที่มีข่าวลือก่อนหน้านี้ไหมคะ ดรระบิน
ผมว่าโครงการพัฒนาอะไรเนี่ยก็ก็ทำงบประมาณได้หลากหลายนะครับมันก็จะมีราคาที่เป็นเรียกว่าถ้าทำแบบน้อยที่สุดถูกที่สุดเนี่ยมันก็จะมีไซส์ระดับหนึ่ง
อืม
นะฮะกับถามว่าทำให้ใหญ่แค่ไหนได้ไหมหมื่นล้านก็ก็ทำได้ใช้เงินไม่ได้ยากนะฮะ
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าแต่ว่ามันขึ้นกับว่าใช้ถูกทางหรือเปล่า
อืม
ผมว่าวันนี้ถ้ารัฐบาลเนี่ย
อ่า
เข้าใจแล้วว่าสิ่งสำคัญคือความพึงพอใจของประชาชน คือการตอบโจทย์ประชาชนต้องหาวิธีทำให้โครงการนี้ใช้งบประมาณน้อยที่สุดครับนะมันไม่ใช่ช่วงเวลาหวานหอมที่จะใช้งบประมาณเยอะๆนะครับหรือบางรัฐบาลอาจจะมีการคอร์รัปชันมีการตอบแทนอะไรกันเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่เวลานั้นเลย
อืม อืม
เพราะถ้าคุณทำแบบนั้นนะคุณแบบทำร้ายหัวใจคนไทยทั้งประเทศที่กำลังอยากจะเห็นรัฐบาลนี้อยู่นะครับคุณต้องใช้ให้น้อยที่สุดแล้วทุกวันนี้คนคนหาข้อมูลได้อะนะฮะประเภทที่บอกว่าเฮ้ย
อืม อืม อืม
ภาครัฐจัดซื้อจัดจ้างราคาแพงกว่าเราไปซื้อของในห้างอ่ะเคยมีใช่ไหมในประวัติศาสตร์นะฮะแบบนี้มัน มันมันไม่ได้แล้วอ่ะ นะครับในยุคนี้ไม่ได้แล้วคุณทำงี้ก็เขาฆ่าตัวตายอ่ะ
อืม
<laughs> ถูกไหมฮะคนทุกคนคอยจับต้องเพราะว่านักพัฒนาต่างๆก็ก็เรียกว่าเขาอาจจะเข้าประมูลไม่ได้เพราะคุณมีเงื่อนไขนู่นเงื่อนไขนี่แต่ถามว่าทุกคนเอามากางได้ครับว่าถ้าให้บริษัทผมนะฮะทำเนี่ยนะครับจะราคาเท่าไหร่ให้บริษัทอะไรราคาทำเท่าไหร่แล้วบอกเอามาสิแล้วคุณมาเถียงกันสิว่าทำไมคุณทำไมคนอื่นเขาทำหลักหลักแค่แบบอะไรครับสามร้อยล้านอย่างเงี้ยทำไมคุณทำเป็นพันล้านทำไมสามเท่ามันต้องตอบโจทย์ให้ได้
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
แล้วก็ทำให้คนเชื่อด้วยแล้วก็ถามว่าองค์ประกอบในการพัฒนาโครงการมันมีหลายเรื่องครับมันมีทั้งตัวซอฟต์แวร์คือคุณต้องเขียนโปรแกรมยังไงนะครับมันมีเรื่องของเอ่อคุณใช้ฮาร์ดแวร์นะครับเซิร์ฟเวอร์
เออ อืม
node ตั้งยังไงมันมีเรื่องของการทำ test นะครับหรือ Security มีเรื่องของ Customer Service Call Center นะครับซึ่งสี่อย่างเหล่านี้มันมีธุรกิจมากมายอยู่แล้วหลายเจ้าอยู่แล้วที่ทำในแต่ละเรื่องเอาราคามาเทียบกันนะฮะถ้าคุณยังทำแพงกว่าชาวบ้านอยู่ก็ต้องตอบว่าไม่มีฝีมือ
อืม ค่ะ อื
<laughs> นึกออกไหมฮะก็คือไม่ไม่ไม่รู้จักวิธีทำยังไงให้มันถูกประหยัดภาษีประชาชนน่ะคะแนนเสียงก็ยิ่งตกลงตกลงอีก
ม <chuckles>
ถูกไหมครับวันนี้รัฐบาลต้องแสดงให้เห็นถึงความมี
ค่ะ
vision มีฝีมือแล้วก็มีความจริงใจ
อืม
นะครับดังนั้นนโยบายเรือธงแบบนี้นโยบายที่คนสนใจเป็นอันดับต้นๆอันดับหนึ่งอันดับสองแบบนี้เนี่ยต้องตั้งใจจริงนะผมก็เชื่อว่ารัฐบาลนี้ผมยังมีความเชื่ออยู่นะครับว่าว่าว่าเขาน่าจะตั้งใจจริงอ่ะกับกับนโยบายนี้นะครับ
อืม อืม